โอเคครับ อันนี้เป็นสายไมค์ที่ออก จากตัวนี้นะครับ มันจะออกแยกสองทางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง เก้าพินนะครับ ฝั่งเก้าพินนะครับ ให้ลองดูสีกันนะ เริ่มจับตั้งแต่หัวตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปลายตรงนี้นะ ครับ จับตั้งแต่ปลายนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นชุดไฟเมนนะครับ ไฟเมนเดิม ไม่แน่ใจว่า ถึงหรือเปล่า นี่ไฟเมนเดิมนะครับ ถ้าไฟเมนเดิมข้างบนตรงกันก็ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนมากไม่ได้จิ้มที่ไฟเมนนะ จิ้มที่ไมค์ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่เมนนะครับปลั๊กสีดำนี่เมนนะ อันนี้ก็วัดรอบ วัดรอบจะเป็นหกพินนะครับ เริ่มจับที่ขาตรงนี้เหมือนกันนะครับ มองไม่ค่อยเห็น ครับ วัดรอบง่ายนะครับหกพิน โอเค